ด้วยสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ประกาศให้มีการจัดการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร ในวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ ขอความร่วมมือจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย ในการจัดการเลือกตั้งในครั้งนี้ การเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร เป็นการเลือกเกษตรกรจากเขตของท่าน เพื่อมาทำหน้าที่เป็นตัวแทนของเกษตรกร คอยรับฟังปัญหาจากเกษตรกร และนำปัญหาต่างๆ มาเสนอกับทางสภาเกษตรกรแห่งชาติ เพื่อหาทางแก้ไข โดยมุ่งรักษาผลประโยชน์และส่งเสริมให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งในอาชีพ คุณสมบัติผู้สมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกรมีดังนี้ เป็นผู้ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเป็นหลัก สัญชาติไทย มีภูมิลำเนาอยู่ในจังหวัด และมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง มาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่าหนึ่งปี นับถึงวันสมัครรับเลือกตั้ง มีอายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปีบริบูรณ์ นับถึงวันเลือกตั้ง มีรายชื่อตามประกาศบัญชีรายชื่อ ผู้มีสิทธิเลือกตั้งในเขตเลือกตั้งนั้น คุณสมบัติผู้มีสิทธิเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรมีดังนี้ เกษตรกรมีสัญชาติไทย มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ในวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้ง ขึ้นทะเบียนเกษตรกร กับสำนักงานสภาเกษตรกรแห่งชาติ หรือหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ก่อนวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดพึงมี จังหวัดมหาสารคาม จากจำนวน สิบสาม อำเภอ สิบหก เขตเลือกตั้ง มีจำนวนสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกรจำนวน สิบหก คน ขอเชิญชวนพี่น้องเกษตรกร ผู้สนใจสมัครรับเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประเภทผู้แทนเกษตรกร เปิดรับสมัครวันที่ แปดถึงสิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครได้ที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้ง สมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดประจำอำเภอ ณ ที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ วันเลือกตั้งสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัด ประเภทผู้แทนเกษตรกร ในวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่